อ่าสวัสดีค่ะ
น้อยๆก็สวย
มาเก็บเห็ดแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ทีมงาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
พี่นกค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นกค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่นกดอกหนึ่ง
แหวะเข้าแล้วออกยากเด้
เออ เข้าแล้วออกยากนอนก็ไม่หลับใช่ไหม
เข้าแล้วออกยากนอนก็ไม่หลับฝันถึงเห็ด
พี่พี่พี่นกก็เลยสิหัวสัก หัวสักคืออะไรรู้ปะ
ไม่รู้
สักหัวสักหัวทิ่มไง
นี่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 
เกือบเหยียบเนาะ
นี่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 
อืม
อืมตัดยังไม่ทันอันนี้เลยอันนั้นขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันขึ้นแบบนี้วะ
เออเนาะ
เออแปลกดีเนาะ
มันมันมันเยอะมันเยอะเกินลูกเต้ามันเยอะไง
เอาฝังไว้ก่อนดูสิเนี่ยโอ้เราก็เก็บเชื้อมันไว้ใช่ไหม
ใช่
ว่าล่ะ
ว่าล่ะ
โอ้งาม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 เดี๋ยวพี่แจ๋วแน่ๆเลย
มา ไม่เหยียบหรอกนอนมันน้อนเนาะ
อุ ย อุ้ยตัวเบลอเลยอะต้องแซะแบบนี้เลยใช่ไหมอืมสวยสุดยอด สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
ค่ะ
โอ้ยวงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆดอกไม่หลับ
ออกไม่ได้จริงๆนะนอนก็ไม่หลับ ขนาดไม่เอาเห็ดนะ
ก็จะฝันคิดถึงอยู่ตลอด
ค่ะ
โอ้ดูอาจะอาจะนี่
นี่นอนก็ไม่หลับใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ย
นี่นอนไม่หลับ
ทำให้ฉันนอนไม่หลับใช่ไหม
<laughs> คิดถึงป่าเห็ด
<laughs>
สวย
มันสวยกูเด้
อุ้ย
เย่ได้จากเอิญเธอมา
พ่อแม่พี่น้องป้องไป
นี่นี่มึงดูพี่น้อง
อ่านี่ปายาได้เปิดคลิปอยู่นี่อันนี้มากับปายาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหุ่นเมืองก็ได้เนี่ยมาให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนอยากโฆษณาดอกนี่
อ่ะเบิ้ง ดอกไง
อืมอยากโฆษณาทั้ง เอฟ ซี ทั้งกล่อง
<laughs> มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่ยังรอการติดตามอยู่
อืม
เห็นคลิปเขาลงไปก็ดีใจขอบคุณหลายๆค่ะ
เอฟ ซี ทั้งนั่นพี่แจ๋ว
พี่ย่าเหยียบนะเหยียบแล้วอยู่ขาจอน
เห็นเห็นเห็น เอามันออกเลยเนาะอันนี้เนาะ
เลยนะคะไปซะซะอุ้ยงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะ
บางนี่มันดอกง่ายยังมาบางนี่เดี๋ยวบ้าแล้วมันดอกง่ายบางอันนี้จะไปให้ยา
วันนี้รักย่า
อันนี้รอบบางอันบางพ่อของลูกเขาเจ็บก็เกิดอะไรได้ควัน
พ่อของลูก
เออนั่นพ่อของลูกเขาอยู่หัวมุมนั่น
บ่
เกิดละ
อ้าวคือลูก
ยายไปเลยเด้
ไปตะเหิงค่ะ
ไปหมู่บ้านนี่เด้
ไปกับพระเจ้ามา
รับยาย
พอดีละบ่ได้คิดนะ
อืมหลายหลายแม่บางหัวมุมมันแม่ จะเฟิ่ม ยายสิเอา สวยๆยายบ่ฟ้าวมื้อนี้ เพราะว่ามันสิได้เอาขึ้นมาถิ่มอีกแม่
แม่นอยู่ ได้อยู่ จ้า วันนี้ใจเย็นนะคะ โอ้ย คือจอยแท้เอาเอาให้ข้าเจ้าจบเลย
บ่เอาดอก
โอ้ยบ่เอาดอกสันมันมันอะ
ดอกนั้นเอาอยู่
ดอกนี้ก็เอา
ดอกนี้เอาอยู่เอาไปให้ แต่ว่าสิตัดงามๆเลยเด้
ไปข้างยางค่อยๆ หาลังคลิปมุนอีปุ๋ยจนบ่กล้าลง
จิตจัดเกินบ่ เออดอกนี้งามเนาะ
อัน คันอยากได้น้อยๆก็เอาเนี่ย
เอาอยู่ค่ะมัน เอ้ย บ่ไปตีล่ะ
ป้าแก้วก็มาสิคะป้าแก้วไปเดินทำไมตามตูดมานี่ น้อย เอาเห็ดดำยังดอกใหญ่
แต่ว่าแซ่บได้อล่ะเห็ดอันนี้
อยากได้ดอกใหญ่อ่ะ
นี่แบบ
ตัดเลยใช่ไหมคะ
ตัดเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มา
ตรงนี้มันจะดอกได้อย่างนี้แหละพี่
อืม
แต่มันก็ได้อยู่
ที่ชาวบ้านเดอะบัวก็แบบนี้นะ
เหรอ
นั่นเลยไม่ต้องไปสนใจมันอันนั้น
อือฮึ แบบนี้ใช่ไหมคะ น่ารักนะ
เออน่ารัก เอา
ไหนอีก
เอาเลยดอกนี้มันเล็กไม่ถ่ายเดี๋ยวเขาจะด่าเรา
แต่ดอกเล็กๆก็เอา
เก็บ
ไม่เป็นไร
เราก็ต้องเก็บแล้วนะ
นี่นู่นนู่นนู่นนี่
นี่นี่ป้าแก้วป้าแก้วมาเอาดอกนี่ป้าแก้ว
นู่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าจ๋านั่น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 
ทำไมเอาทิ้งอ่ะเห็ดพุ่น
นี่ นี่ผู้ผู้พี่พี่เลยป้าแก้วเยอะเลยนี่มีแต่ดอกสวย
เป็นพิษหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่เป็น
ๆนู่นมีแต่เห็ด
โอ้ยไหนน้องไหน
เอานี่ก่อน
เต็มอยู่
เปิดตรงนี้ก่อนค่ะ
โอ้
ค่ะ
พี่แจ๋วชื่นใจแล้วไหม
โอ้
ชื่นใจไหมคะ
เอาให้ยายไปเลย
เนี่ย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 อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม นี
ไม่
่
อ่าไม่ใช่
พี่
แต่อยู่ข้างหลังนนใช่
พี่เยอะแยะคุณน้องนกคุณเต็มไปคุณ
นี่ นี่อีกอันหนึ่ง โอ้
โอ้ยตื่นเต้นใช่ไหม
คือใช่ ใช
ทำไมเอาถุงเล็กมาจัง
่ เหงาอยู่ในรถอีกเป็นสิบถุงนั่นน่ะ
แล้วจะเดินออกไปเอาเหรอคะ
<laughs> จ้า
นะ
เอาถุงนี้ให้เต็มนะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนั่น
พูดไปนี่อันนึง
พี่เต็มเลยเหยียบด้วยน้องนกฝั่งนู้น
ตื่นเต้น
ป้าแก้วแล้วเสียป้าแก้วไปเห็น
อีป้าอีป้ายืนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวน้องจะบอก
ไหน
เอ้านี่บอมเมน
วายกี่ตัว
นั่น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 
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
ตกกระใจ อืม ดู
เยอะแยะพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
เจอดงแล้วเนี่ย ดูสิ
เก่งค่ะ
เฮ้ย เป็นแล้วนะเนี่ยเป็นแล้วนะ
เป็นแล้วเอาเพียเพียเอา
ตัด โอ้ยมัน
เอาสิพี่นก
อะ
มันมัน
เอาสิ
เอาไหนอ่ะ
พี่เดี๋ยวน้องเต็มอยู่พี่
ไม่เห็นเหรอ
นั่นนั่น
บอ
เพี้ยเพี้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ไปเก็บด้วยกันนี่แหละ
นี่น้อง
พุ่นต่อไปพุ่น
ไม่เห็นเลย
เพีย
เขาเห็นใบไม้
นู่นนู่นนู่น
เพียดอกใหญ่เลยตั้งนี่นะ
อ้าววีนี่ไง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 
ใช่ใช่เขาเห็น ใบไม้เขาก็รู้แล้ว
นี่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 สองดอกนี่สองดอก
นี่ก็เหยียบมัน
นี่น้องขวัญนี่นี่นี่
จ้า เดี๋ยวเอากับพี่ยาก่อนค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น
นี่นี่
ใจเย็นค่ะ
เอาเนาะ
อุ้ยหัวจุ่มกันแล้ว หัวจุ่มกันแล้ว
เอาน้องนก
หัวจุ่มกันแล้วขอบคุณนะคะ
อ่ะ อยู่ไหน
นี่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 
อาตัดค่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
แต่เล็ก
หัวจุ่มกันแล้ว
รู้แล้วเขาเห็นเขาเห็นใบไม้ตุงๆ
ๆนู่นอันหนึ่ง
ไหน
น่ะนะ
นะเลยไปนั่นจักหน่อยนะ
พอพอเห็นก็
ไหนป้า
หัวก็จะจุ่มหากัน
อ่า
หัวมันก็จะจุ่มหากัน
เขามีเทคนิค
นะคะก็เก็บเอาไว้แบบนี้ใช่ไหม อุ้ยหัวก็จะจุ่มหากัน
โอ้ต้นนี้ต้นนี้เยอะมาก
เยอะค่ะตรงนี้มันยังดอกเล็กอยู่เนาะ
เนี่ยมันกำลังติดตามหัก
จ้าที่เรียกนี้คือไม่กล้าไม่กล้าจับไงน้อง
งามเนาะ
กลัวมือไป
แมน
อุ้ยอันนี้เห็ดพิษ กลัวมือ มีพิษแล้วเรามาจับเห็ดให้กินได้ไงน้อง ที่กลัว
ตาสี
เขาเก่งนะ
ฮะ
สีตาตัวออกดอกเพราะว่า
โอ้เห็น
มันสีสโล
โอ้
โอ้ย
ยขี่ตัวกันอีกแล้ว โอ้ยหัว
ไม่มี
เราฟังแล้วหัวหลุด
มาบ่เป็นหยังดอกให้
ก๋วยเตี๋ยวไป ผัดเอ ผัดบีมีก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวว่าไอ้เนี่ยอะไรวะผัดไม่เฟี้ยวอ่ะ
แล้วน้องไปเสนอบอกว่าพี่พาไปเก็บนะ
โอ้ยอันนี้ขาเล็ก
เออแล้วก็บอกฉันได้เข้าป่า
เจ๊น้องเอา
ไอ้นั่นมันก็บ้านนกนะเอ
ดู
ดอกดอกงามงามสามดอก
ได้ไหมเนาะนี่เนาะ
ได้ไม่ได้นะเห็นไหมล่ะนี่
มาพี่
ดอกบานแล้วค่ะ
โอ้ย โชคดีจังเลยเราเจอแต่ดอก
พี่
เออพี่แจ๋ว
งามๆเลย
พี่ใจเห็ด
มันตาดีนะตาดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
แต่ดอกสวย
ให้ป้าแก้วแล้วก่อน
ดู
มือเจ้าเดี๋ยวเขาว่าจิเขาว่าจิบอกเจ้าไปรับปลาแดงมาน้ำได้มือเจ้านี่
<laughs> นี่เนาะ
ๆอ่า
นี่ดู
ดอกเล็กๆอันนี้
อันนี้อันนี้
วันนี้พยานมันหลายคนเกินแล้วมันสิ
ลูกลูกลูกเจี๊ยบข้าง
จ้าโอเค
ทากันนะ
ๆสวย
อ๋อ
สวยค่ะทำงาน วันที่สี่มันเป็นวันอะไรคะ
มันพุธ
วันพุธไม่ได้ค่ะลูกเต้าถ้าถ้าไปได้ก็ต้องเป็นวันศุกร์วัน
พี่ก็ทำงาน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อันนี้ไม่ใช่
จะเอาแบบที่ว่า
อาทิตย์หน้าเริ่มทำงานแล้ว
วันที่แปดอ่ะเอื้อยเอ้ยเอื้อยอันนี้อะไรวะ
นี่ยังเจ้าก็หูอยู่จากตัวนางเจ้ามาเอิ้นก็เฮ็ดหยัง
วันที่แปดอะนกจะไปรับไอ้พี่ตุ้มแต่ว่านกจะขึ้นไปบนเขา
เออเซินไปไปไป
แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วก็จะมาดูแล้ว
นู่น
ตัดแบบบ่สิ้นคิดเล่นมาอันนี้
ไปเอาเลยค่ะดอกใหญ่มากนะ
โอ้ยแม่เจ้าพระคุณ แวะก่อนนะ
ไหนอีก พุ่นดอกหนึ่งข้างกันทาง
ไป อันนั้นติ
ไม่เห็นมา
ทายหนทางให้พี่น้องเขาเมืองในเด้อ
ดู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  งาม
ว่ามันอยู่นี่เด้ดอง
น้อยโพดบ่เอาดอก
บ่เอาเนาะ ทายหนทางให้พี่น้องเขาเมืองในเด้อ
ดอกพี่ สองดอกได้พี่อะ
แม่น
พูดหลายหาเห็ด
แม่น
เก็บแล้วนะ
เก็บเลยค่ะ
เก็บรถเยอะ
เห็ดเยอะแยะ
ดอกนี้ครึ่งกิโลเลยแม่
ป้าแก้วดอกหนึ่งอยู่อยู่ตะกร้าขวานที่ตั้งไว้น่ะ
นี่ ดูสิ โอ้โห ครึ่งกิโล
บางหมานเขาเขาสิไปหอดบ่ควร
มันจะเต็มตาก่อน
หนักนะเนี่ยเห็ด
มันบ่เต็มแล้ว
ตัดสินใจย่างซะ
บ่เอาเฮ็ดก่อนดอกงามๆก่อน
เขาก็เพิ่งแนะนำตัวคนนี้แหละคนเลยรู้จัก
เขาก็เป็นตาฮักอยู่เด้อล่ะ
เขาก็น่ารัก
โอ้โหดอกนี้เกือบครึ่งกิโลเลยเนาะ
สวรรค์ไหลเว้ย
หนักเนาะ
ให้เล่าซะ
ให้น้องนก
จ้า แม่น
ดี
เอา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 ตรงเอามาทางนี้ด้วย
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นนะเริ่มเป็นเริ่มเข้าใจแล้ว
เออแบบนี้ล่ะทิมบึมใส่ตู้แข็งเลยไม่ต้องไปเลาะอีก
กว่าจะเข้าใจนี่ต้องใช้เวลาอดหลับอดนอน
ศึกษาบ่
เริ่มเข้าใจชีวิตตอนนี้
นะป้า
ว่า หลงหลงป่าเห็ดเป็นยังไงนี่เข้าใจแล้ว อืม เข้าใจ
เว้าให้พี่น้องเขาฟังได้แล้วมันต้องตัดแบบนี้
มันยังสิบ่ได้
เพราะว่าหยังเขาต้องบ่ต้องไปเฮ็ดอีกนะ
เขาบ่ต้องได้ไปเลาะไม้เนาะ
เว้ย จะเพิ่ม
เพราะว่านี่ไปนั่งรอตั้งโดนหลายกระตาพอเลย
ปีละครั้งเนาะ
มีอีกบ่
สองดอกเลยพี่อะ เออหาลงไปนั้นแหละเยอะ
พี่รู้จักแต่โบเล่นี่แหละ
ตัดออกโลดเนาะสิบ่ได้เฮ็ดทำงาน
เออมันสิบ่ได้สกปรกเออ บุ้ยดอกนี่เนาะ
สองคนสองพี่น้อง
อลังการค่ะ
เขาเห็นแค่ใบไม้เขาก็รู้แล้วว่ามีเห็ด
อืม เนาะ
มา พาถอยหลังค่อยๆด้วยค่ะ งานตะกองสีเหยียบมัน
อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ
ได้ได้ตุ๊ปุอยู่ แต่ขันดอกไงก็นี่บ่ได้ดอกบานก็นี่บ่ได้
จากร้านก็ได้ขาใหญ่อยู่พุ่น
เอาใหญ่อยู่ยาว
งามอยู่เนาะ
แมน ตัดดีๆจองสิบ่ได้วนมาหาญาไปไปเด้อ ถ่ายไว้ให้ป้าแก้วเก็บเพราะป้าแก้วเพิ่นบ่เห็นเห็ดอย่ามันเหยียบ
อุ้
เอา
ไอ้น้องนกก็ไม่เห็น
คนสวยอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
อืม เห็นไหมคนสวย
งามมันคนตัด
คนสวยอะตรงตัดยังไงวะ
ได้บ่เนาะวันนี้พี่นก
แบบนี้ใช่ไหม
สูงปานนั้น
ถอนมาเลยค่ะ
อ่ะอะตรง
ถ่ายรูปมันนี่คนเฮ็ดให้
ว่าแบบไหนอ่ะ
นี่ไงงัดงัดมาเลย
มันใหญ่เกินนะ มันงามมากเลยนะมันแข็งแรงด้วยนะ
อ่ะ
วางมาใส่ดอกนี้กำลังกำลังโปดิน
นะ
อืม
ถ่ายพี่นกตัดก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ
ถ่ายค่นสวยตัด
ง
น้ำพี่ป่างามงาม
เห็นไหมเนี่ย
ก็บอกให้เพื่อนตัดนั่นแหละ
บ่บ่แม่นว่าถึงว่าว่ามันอันตันดี
สวยๆนะคะ
ค่ะ
ไอ้นะ
อยากให้จ้าเอ็นมา
อืมอยากได้ใจจะเพิ่มไหน
เอาบ่ได้เพิ่มจับกล้องซื่อๆให้มันนิ่ง
อย่าต่อเฝ้า เอาวางมาเนาะแม่ขวัญ
เขาก็สิไปหอดติ
เขาก็สิไปฮอดแต่ฮอดสิพาพยายาม
โอ้ยบ่แม่นตอนนี้ตัวกะเปิดออกสิบ่แม่นติ
นี่เขาบ่ตัวดอกเขาสิตัวจังใด
เอาท่านในตอนท่านได้เปิดเนาะ
อันสมัยยายมาเจ็บกับบักหำตอนบักหำมันน้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใหญ่โพดบ่
พี่อามีดวงไหมปะ เออดวงนี้มันนั่งเข่าดี
เดี๋ยวนี้ก็เขาคือกัน
อ่ะ
เรียกร้อง
ยังตะสะ
ความ
ตุมูติมีพอดีสันนิดหน่อย
ผุนต่อไปผุนเห็นบ่
มันดอกนั้นดอกใหญ่
ทำนี่ล่ะเฮ็ดไปให้เราไปฮอดเฮียนบ่ต้องให้เราเฮ็ดหยังของเราเลยเนาะ
แมนเอาอันนี้สามดอก
มื้อนั้นหาจิ้มมาแต่อันน้อยๆเนาะ
มื้อนี้ยิง
แต่ว่า
บ่ใครอยากจะเอาเบิดซุดอกซ้ำแม่นบ่
แต่ว่าจังซี่เด้อล่ะดี
ดีแล้วแหละ
น้อยๆนี่เด้อล่ะอันใหญ่ๆนะ
แม่นตัดงามๆเลยมื้อนี้
บ่ต้องไปเฝ้าน้ำเสียงคนดอกมื้อนี้อยู่ไสมันก็มีเนาะ
แม่น
เสียว่าแล้วมันต้องมี
ใหญ่มาก
มันต้องมีบางอย่างแต่ว่าผู้เว้าไทยนี่เป็นตายิง
เอาเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตัดเขาไปเลิกปานนั้น
บ่เดี๋ยวยานเราไปตัดออกอีก
ตัวหมูเลยค่ะ ดอกน้อยๆนี่มาก ตอนนี้คือดอกใหญ่บ่ไหวละเพราะว่ามันหนัก
ทีมทีมทีมไม่กีดการ์ดบ่ อันนี้ยังเอาอยู่
เอาให้ป้าก็ได้
นี่อันนี้ยังเอาอยู่
ให้ป้าเลยตัดแล้วให้นาง นี่ลอง
อันนี้เอาอยู่ <laughs>
น่าเกลียด
น้องๆมันเอาเบิดนะเนี่ยป้าแถวนั้นมีแต่เห็ด
ไหน
เห็ดดำเด้อ เดี๋ยว อันนี้ก็เอา สวยสวย ป้าจะเหยียบเด้อแถวนั้นเยอะๆบ่เอา <laughs> นะ
แม่นเรียกเห็ดแน่นั่นแหละ เนี่ยไปให้ป้าก็ได้
เอาไปแล้วมันเอาไปให้เข้าเจ้าละไปเรียกให้เข้าเจ้าละไอ้นกมันเอาเบิดนั่นมันเอาไปเฮ็ดของมัน
ใหญ่นะน่ะ
มันก็สิได้ทายทั้งกัน อืม
ปิดกล้องเอาแล้ว
ไม่แต่เห็ด ก็ไปแบ่งเต็มอยู่บ่
เขาไปแบ่งเต็มแต่ว่าสายชาร์จเสียในป่านี่แหละ
คือบ่ใส่ในกระตาแต่เหลียก มันสิได้ดีจ้ะ
อ่ะ ดอกนี่
มันเป็นเห็ดขาวเนาะ
อืม ดอกน้อยเนาะดอกนี้
ได้อยู่
แม่นมาเนี่ย
แม่น โน
โอ้ยเฮ็ดนาแหละ
บ่เอา
กว่า
มันจังบ่ฟูเนาะ
อืม
เหลืองก็อร่อยนะ
นี่พี่นกนะ
มันก็หอมหอม เออนะตัวน้อยๆตัวน้อย
มันแซ่บคนละแบบ เฮาไปเมืองวังเหงาใหม่น่ะเฮาก็
ๆพี่อ้อมันไม่ชอบกินเห็ด
พี่อ้อนไม่กินเห็ดตัว
เออเนี่ยนะตัวน้อยๆเนี่ยนะ
นางไม่กินเห็ดตัว
เนี่ยนะ
ถ่ายให้อ่ะ
ตะมูตะมิเนี่ยนะ
ถ่ายตอน โอ้ยก็ยังแม่นกวดออกคักเนาะ
ว่า บาวิต้องทำความสะอาดก่อน มันก็
กวดปั่นกวดเดินบ้านเด้อค่ะ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อ่าโอเค
เห็นเนาะอันนี้เนาะ
อืม ไปดอกนี่
ปู
ดอกใหญ่อยู่นะ
นะหันหน้ามาพี่ คนนั้นคนคือคนบ้านเฮานี่
ไป
นั่นหาอยู่หั่น
ไปย่างค่อยๆแต่บ่แม่นหมู่เขาเจ้าเมื่อกี้นี่เหรอ
บ่บ่บ่คนละคนนุ่งเสื้อคนละผืน
อาเบียตาป้าเฮาก็เก็บบ่เบิดอยู่ใกล้ดี
พูดโอ้วีวี
อาเบีย
ก็แล้วแต่แต่ว่าคันอยากไปเบิ่งก็ไปได้แต่ว่า
จักสิไปหยังมันไกล
มันก็ไกลกันแม่นอยู่ข่อยบ่เอิ้นนางขึ้นมาเบิ่ง
เฮ็ดไป
กำลังดีเลยเนาะ
อยู่นี่ค่ะ สองดอกอ่ะ
อู้สาม มันไข่เคียมแล้วมันก็ต้องเอาเด้นี่ เนาะ
เนี่ย
งาม แยกมันเนาะ มันจังสิตัดได้งาม
อืม แยกเลย เพราะว่าตอนใส่ตู้แข็งก็ไปแยกมันอยู่ดี
โอ้ คันเฮาชี้จุดให้ก็บ่พากันย่างเลยเนาะ
อืมก็อยู่หันเลย
โอ๊ยอันนี้
อ๋อนึง
เอาไปไปก็ไปโลด
โอ้ยจะมันเบี่ยงไหม
นี่เนาะ
อืม
บ่แม่นหมู่คนนี้บ่
เนาะเอ้าไม่แม่ป่านะ ตาหักเด้อ
นี่เนาะ
อืม
ว้าดอกกำลังดีเลยเนาะ
อืม เอฟ ซี ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดก็ต้องมาเอาช่วงนี้เด้อ
มาเอามือสองมือนี่ล่ะมันจังจูม
บ่มันทันได้บานเนาะ
อืมแล้วมันก็หลายพร้อม
ถ้า ถ้าสี่หามือไปมันสิบานเด้ เราเห็ดมันก็หลายพร้อมช่วงนี้เนาะ
อืมอันนี้ก็ได้อยู่ได้เนาะ
ได้ได้
อ่ะ
ย่านมันเปียก ได้ไปแล้วโอ้ย มาว่าจังไดก็ว่าติสวัสดีค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะกะ
ก็มื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ
เออ
ไปก็ได้หลายอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ